จิตกรออนแอร์
มีพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์ขยับห่างจากคนกลุ่มนี้มาสู่มวลชนของเขา
ค่ะ
ด้วยการชำแหละศักดินาสามนิ้วแบ่งเกรดห้าชนชั้นมีตลาดบนตลาดล่างมีหุ่นฟางด้วยนะฮะ
ทำไมเขาจะแบ่งชนชั้นเขาต้องเท่าเทียมไม่ใช่เหรอคะพี่
คนต้องเท่ากัน
นั่นน่ะสิแล้วจะมาศักดินาอะไรกัน
ในวงเล็บคนที่ไหน
เออนั่นน่ะสิคนที่ไหนเท่ากันเพราะไม่เห็นว่ามันเท่ากัน
พลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์นะครับอดีตหัวหน้าศูนย์ปฏิบัติการพิเศษศูนย์รักษาความปลอดภัยแห่งชาติหรือสรพโพสต์ข้อความเรื่องชนชั้นศักดินาสามนิ้วโดยบอกว่าชนชั้นศักดินาสามนิ้วปีใหม่ไปพบผู้คนมากมายส่วนใหญ่เป็นเยาวชนที่หันมาสร้างงานใหม่ที่เกิดจากวงเล็บหนึ่งช่องว่างของ เอ ไอ และสองงานที่เกิดต่อเนื่องมาจากการใช้ เอ ไอ ของมนุษย์เลยเพิ่งทราบว่าในกลุ่มเด็กสามนิ้วก็มีการแบ่งชนชั้นกันเองซึ่งก็เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นทุกกลุ่มคนในโลกสีฟ้าใบนี้ครับหนึ่งกลุ่มเด็กที่เข้าสนับสนุนพรรคอนาคตใหม่ในช่วงแรกรวมทั้งกลุ่มนิสิตนักศึกษาที่เพิ่งจบการศึกษาออกมาเรียกพวกเขาเองว่าตลาดบน
อืม อ
พืวกตลาดบน
ม ค่ะ
กลุ่มตลาดบนได้เรียกพวกกาดหรือกลุ่มที่ใช้จักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยว่าพวกกลุ่มตลาดล่าง
ว้าย มี
ซึ่งส่วนใหญ่กลุ่มนี้เพิ่งเข้ามาชุมนุมหลังจากที่ทอนช่อบูดออกมาตั้งกลุ่มก้าวหน้าและเริ่มมีการใช้คำหยาบโลนและความรุนแรงมากขึ้น
มีตลาดบนตลาดล่างแบ่งชนชั้นน่ะ
พวกตลาดล่าง
เออ
สามกลุ่มเสื้อแดงที่ออกมาชุมนุมหลังสุดในรุ่นตู่เต้นบอกอลายจุดนั้นพวกตลาดบนเขาเรียกว่าพวกตลาดล่างเหมือนกัน
โอ้โหตาย
พวกที่ชุมนุมตามเวลาอยู่ตามหน้าศาลตามหน้าคุกจะถูกเรียกว่า กลุ่มลูกจ้าง
เรียกว่ากลุ่มลูกจ้างค่ะหนักไปอีกก็ถูกเรียกว่ากลุ่มหุ่นฟาง
ซึ่งไม่มีทั้งสมองและไร้ประโยชน์ทำนองนั้น
ประมาณว่าไปยืนอยู่เฉยๆรับเงิน
ไปยืน หุ่นไล่กาเข้าไปตั้งไว้ตรงนั้นก็อยู่ตรงนั้น
เออ
กลุ่มที่เป็นสปอนเซอร์คอยยั่วยุเด็กโดย work from home นั้นจะถูกเรียกว่าชนชั้นศักดินาสามนิ้ว <laughs> สรุปว่าเกิดมาในรุ่นนี้ไปร่วมกลุ่มอะไรเข้าก็จะถูกแบ่งเกรดเพื่อบ่งบอกตัวตนทุกฝ่ายไปไม่มีละเว้นครับเขียนมาเพื่อว่าไปฟังเยาวชนคนรุ่นหลังๆคุยกันจะได้รู้เรื่อง
อ๋อ
การแยกแยะกลุ่มนั้นทำละเอียดลึกลงไปอีกเช่นกลุ่มพ่อแม่มีลูกมากมีลูกน้อยแต่ไม่อยากเอามาเขียนครับฟังแล้วก็สนุกดีมันบอกบอกว่านอกจากผู้ใหญ่จะตกรุ่นตามไม่ทันแล้วแม้แต่เด็กๆด้วยกันเองก็ยังงงๆอยู่เลยครับ
เอ๊ะกลุ่มมีลูกมากลูกน้อยมันมาเกี่ยวอะไรกับ การเคลื่อนไหวทางการเมืองคะเนี่ย
เออเขาก็ต่อต้านเรื่องนี้ไงพ่อแม่มีลูกโดยไม่คิดไง
อ๋อ
แล้วบาปเวรก็มาตกที่ลูกอะเขาอยากเกิดมาในฐานะแบบนี้พ่อแม่แบบนี้ในบ้านเมืองแบบนี้ไหม
อ๋อ อ๋อฉันไม่ได้อยากจะเกิดมาซะหน่อย
เออพวกเธอก็ทำให้เกิด
เพราะฉะนั้นก็ต้องรับผิดชอบชีวิตฉัน
เออบาปเวรในชีวิตฉันเกิดเพราะพวกเธอทำให้เกิด
เวรกรรม
<laughs>
จิตรกรออนแอร์